สวัสดีนะครับเช้าวันที่ 29 เม.ย. 2568เนี่ยอังคารนะครับวันนี้นะครับงัวเขาเนียนนะครับ ครับ เท่าไหร่นะ40,000เนาะ ครับโอ้งัวใส่ใหญ่มื้อนี้
เอา 300ต่อแล้ว
ครับ
400 บ่ 500 มันได้ไม่มีเศษ บ่มันได้เป็นตัวละ 40,000เอามันได้เป็นตัว2,700
บ่500เอาโลด
เงินแค่100 เดียว
บ่ผมบ่ขายได้
เงินแค่100 เดียว
มันตกลูกหลายบ่
ไม่ใช่เงิน100 เดียวนี่
500เด้
มันได้ตกเป็นตัว700
500
400
บ่
พอแล้ว เงิน100 เดียว
ใส่150บวกวันนี้ได้ขาย40,000นี่นะครับ แม่ลูกเป็นคนแม่ลูก มีตัวน้อยมานะครับมีตัวน้อยหอยมานำนะครับ 44,500นะครับ ใส่155บวก160นะครับ
แม่นเลี้ยงบ่
แม่นเลี้ยงลูกที่ผู้พี่ก็น้อย เราขายไป
ครับ มื้อนี้ก็
อย่าบอกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาหลายนะครับ
อย่าบอกกันเบาได้เบานะครับอย่าให้รถมันห่างกันนะครับ
ครับ
หะแล้วมันจะเสียเวลาทั้งสองฝ่าย ดีบ่ดีอาจจะเสียเงินพร้อมบางท่านที่หะหลายหะแห้งนะครับ
ได้ขายหลายเนี่ย
เป็นไปได้
นุ่มหน่อยๆ
อย่าหะกันเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆเอานะครับ เว้นนะฮะแท็กซี่คือ
บักพูได้ขายอะไรเป็นไหนครับป๋า บักพูได้ขายอะไรเป็นไหนครับเนี่ย
กัน
ขายจักบาทได้ไหม10,000นะครับนุ่มหน่อยนะครับนุ่มหน่อยๆนะครับ ป๋าเพิ่นว่าขายไป10,000สั่นนะครับ120บวกนะครับหนุ่มหน่อย120บวกนะครับ10,000สั่นป๋าเพิ่นว่าขายไปแล้วนะครับ วัวสาวใหญ่ วัวสาวใหญ่ สาวใหญ่ ขายจักบาทนะครับสาวใหญ่เนี่ย
40,000
40,000นะครับ ท้อง7 เดือนนะครับ ท้องที่เดือนร่องแรกท้องสองครับ
ของสอง
ท้องที่สองนี่นะครับ
ของนิวสติง
นะครับ ในท้องสติงเล่ครับ
นิวสติง
นิวสติงนั่นครับนิวสติงเบอร์ใดมันจำไม่ได้นะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
336
336
7224
7224นะครับใหญ่นะครับ145บวกนะครับ
ขายแล้ว แม่ลูก
ครับ7 เดือนนะครับท้องที่สองนะครับ7 เดือนนะครับนิวสติงนะครับ ขอบหูดำเนี่ยนะครับ ครับ ตรงนี้ครับ กล้ามเนื้อสวยๆพี่น้อง มันบ่อยากออก กล้ามเนื้อสวยป่ะนะครับ145บวกนะครับ ว่าสาวใหญ่ๆนะครับ ครับ ว่าสาวงามๆจักบาทนะครับป๋า ถ้าเศร้าเท่าไหร่ 26,000นะครับ สาวใหญ่145บวกครับ 26,000เลยนะครับเป็นขอแข้งขอขานะครับ มื้อนี้ขี้ตมทายเบิ่งขายากนะครับเพราะว่า Facebook มันอยาก ครับ ติดกดนั่นครับทายขี้ตมติดเด้ครับ งัวผู้น้อยก็หลายนะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ บ่มีเบอร์นะครับ ครับ ว่างงามๆนะครับ เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่ครับ ต่อมาตอน เวียดกำลังต่ออยู่ครับ140บวกนะครับ 100 140บวกนะครับ26 เวียดนามต่อ เปิดมา26นะครับ 26,000นะครับเอามือนี้งัวเนื้อเป็นคาอยู่นะครับ งัวเนื้อเป็นคานะครับ บางคนอากาศสูงอยู่นะครับอากาศสูง145บวกครับ
ตัวนี้ชอบมันขายป่ะ
ไอ้22 150นะครับใส่150ตัวนี้บางก่อนครับตัวนั้นหนากว่านะครับ ตัวนี้ได้สูงได้ยาวได้สูงครับตัวนั้นได้หนานะครับที่อยากว่าได้หนาหน้านะ ครับ ได้หมดเลย โคมนี่50,000 2ตัว50,000นะครับเวียดนามเปิดให้นะครับ เวียดนามเปิดให้50,000ซื้อเป็นกูตัวละ25,000นะครับ มื้อนี้ งัวเนื้อตึงนิดหน่อยนะครับงัวเนื้อตึงอยู่นะครับ
4,200เอา 5,500 ตัวละ 5,500
ตัวละ25แถมยาสูบความ <laughs> ตัวละ25แถมยาสูบความนะครับ ครับป้าไปดูข้างในตอนนะครับ ตีเป็นงัวเนื้อเหมือนนะครับตีเป็นงัวเนื้อ25นะครับ ครับตัวนี้นะครับ ราคางัวก็ตึง นะครับ ขยับนะครับเจอตากาดสูงกับกาดสูงนี่ครับ เบิ่งงัวเลี้ยงกันนะโอ้ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง130นะครับ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง สองสาว แม่แยกลูกครับ
แม่ก็ตัวเหี้ยครับ
อันนี้ค่าจักบาทนะครับแบบนี้
14,000ครับ
14,000
ต้นนั้น3,500
ตัวนั้น13,500นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
29
29
11069
11069นะสนใจโทรมาสอบถามกันเลยนะครับ หมื่นนะครับงัวสูง130นะครับ130นะครับนะครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ ลูกแรกแล้วพวกเขาวันใดกันนะครับเขาวันใดกันยังสดๆอยู่นะครับ ยังสดๆอยู่นะครับ ยังสดๆอยู่นะครับ เอาเป็นตะเลียงนี่ครับ อันนี้เป็นสาวใหญ่กันนะครับสาวใหญ่ครับแม่แยกลูกนะครับ อันนี้นมมีห้อยดูด อันนี้นมมันมีห้อยดูดนะครับ ครับ ครับ อันนี้13,000นะครับ13,000 14,000นะครับ ครับมันเข่าอะไรนะตลาดแน่นนะครับวันนี้นะครับ ตลาดแน่นนะครับ เมื่อนี้ท่ายากนะครับ แน่นนะครับ ทั้งแน่นทั้งนะครับ งัวเลี้ยงกับพ่อได้เบิ่งนะเบิ่งงัวเนื้อกันนะมันนะครับเหมือนงัวเนื้อราคา
รถอยู่ไส
รถท่านแต่เขาทายอยู่
มาบอกได้อยู่นี่นะ
ขายอยู่นะครับมัน ยางเลาะเบิ่งกันนู่นนะ ผู้น้อยพอพัน พอขาดีนะ รอๆจังหวะนะครับรอๆเนี่ย ของข้าเจ้า มันสูงเลยนกสูงเลยเย็นครับ งัวผู้ใหญ่ก็มีอยู่เด้ ซื้อดอกนะครับ แม่ลูกลูกแรกมั้งลูกแรกป่ะครับเนี่ย แม่ลูกลูกแรกค่าจังหวัดนะครับครบหน่อยๆ
อยาก15,000ครับ
15,000เป็นไงแม่ลูก15,000พี่น้องครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดเนี่ย
นะครับ
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
โอ้เบอร์
จำได้ป่ะ
085
085
416
416
1736
1736พี่น้องนะ15,000นะครับแม่ลูก แม่ลูกได้พี่น้อง เบิ่งขายกันนะพี่น้องเครื่องดำนะครับ ครับเครื่องดำนะครับ แม่ลูกนะครับสูงประมาณ130บวกนะครับ130บวกนะครับขาดจำเนียงนิดน้อยนะครับ
ห้องก็ซื้อ
ก้มน้อยๆเอาไปเลี้ยงนะครับต่อได้อีก ต่อได้ลดได้คือเก่านะครับ ครับ แม่ลูกลูกตัวเมียตัวแม่ยังอยู่ตอนนี้
แม่ครับ
โอ้ลูกแม่เนี่ย 15,000ต่อได้เพิ่นปานนั้น ลูกครับนะครับแม่ก็ยังสดๆอยู่นะครับ โครงสร้างนี่นะครับ มีโครงสร้างอยู่นะครับเอาไปเลี้ยงได้อ้วนขึ้นมากับเรียบเมาๆคือเก่านะครับ นะครับ
แม่เขาก็
ทรงลูกเนี่ยนะครับ ซึ่งมาแล้วนะครับ เบิ่งก่อนจะเอาไปเลี้ยงสักพักหนึงก็ขึ้นเอาไปเลือกเอาอยากได้ตัวใดก็ไปเลือกเอานะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าซึ่งมาแล้วนะครับเป็นรุ่นเบิ่งนะครับโคมน้อยๆนะครับ เบิ่งกันแล้วมัน ก็ได้ มันมีเป็นยังไงเนาะมัน ครับ ป่าเพิ่นเป็นเทวดา เป็นเทวดาเพิ่นบ่มีเบอร์นะครับ งัว นะครับรถติดนะครับวันนี้นะครับ ขาเข่ารถติดนะครับ นะครับข้างนอกก็ยังติดอยู่งัวเข่าหลายนะครับวันนี้นะครับงัวเข่าหลายแห้งนะครับ